เมื่อมือใหม่ไปช่วยเด็ก คนเดียว วันนี้เราไปช่วยเด็กดีกว่านะ อืมไปช่วยคนเดียวนะอือฮึ คาเคลื่อนคิดเลยไปช่วยคาเคลื่อนคิดดีกว่าเถอะนะอืมตรงนู้นตรงนู้น อืมวันนี้ลัทธิบุก น่าเสียดายจริงๆแต่ไม่เป็นไรเราไปช่วยเด็กก่อน น่าจะไหวอยู่นะ เฮ้เฮ้เฮ้ ไป เจอแล้ว เด็กคนที่สองเฮ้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 หมาป่าอัลฟาเฮ้ยโอ๊ยเจ็บนะ อืมไปอยู่ข้างล่างสิไป ไปอยู่ข้างล่าง ไม่ไปอ่ะเฮ้ยอย่ากัดโอ้หมาป่าก็มาหมาก็มา เฮ้ยเฮ้ยก็เอาไปโอเคโอเค อือหือ ตึงอุ้ย ฟ้าผ่า เฮ้ยตึง เออเออติ้วเตติ้วติ้วเตโอ๊ยโอ๊ยเฮ้ยอย่าอย่านะอย่านะอย่า ตายหิวตาย โดนหมากัดตายด้วย ชีวิตเรานี่มัน บัน บันทดจริงๆ